มาดูกางเกงยีนรีไวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองกันนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นงาน super black เข้มๆเลยนะครับทุกคน ขนาดตามป้าย W สามสิบสี่ L สามสิบ นะครับ ขนาดวัดจริงนะฮะ เอว สามสิบห้า นะฮะทุกคน กางเกงตัวนี้ขนาดวัดจริง เอว สามสิบห้า ยาวทั้งตัว สามสิบเก้าจุดสอง ปลายขา เจ็ดจุดสอง made in ตุรกีราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท กางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนรีไวพรีเมียมนะฮะที่ป้ายตรงนี้นะฮะทุกคน เป็นรีไวพรีเมียมนะฮะ และก็กางเกงตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรนะฮะ แตกต่างจากกางเกงยีนรีไวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ทั่วไปยังไงนะครับ ผมจะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะที่แตกต่างนะหนึ่งเลยนะครับ กางเกงตัวนี้จะสร้างในวาระพิเศษนะฮะจะไม่เหมือนกางเกงยีนรีไวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง โดยทั่วไปนะครับลูกค้าทุกคน กางเกงตัวนี้หนึ่งเลยนะฮะป้ายประเกงจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ากางเกงยีนรีไวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง โดยทั่วไปนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อย บาท ติดต่อ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก นะครับ ยินดีให้บริการ ขอบคุณที่ไว้วางใจและเจอกันคลิปต่อไปครับผม